ตลอดจนถึงท่านครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่าน บุคลากรของวิทยาเขต อีสาทุกท่าน ได้รับฟังแต่ละแต่ละหลักสูตรนำเสนอ ได้เห็นถึง passion ก็เรียก passion นะ ในสิ่งที่ทุกคนแสดงออกว่ามีความกระตือรือร้นใน ในสิ่งที่เป็น หน้าที่ของตนเอง อันนั้นคือสิ่งที่มันเป็นงาน เขาบอกว่าไง จะดูจะดูคนก็ต้องดูที่งาน จะดูงานก็ต้องดูคนนั่นแหละ ถ้างานมันมันประสบความสำเร็จมันดี ก็แสดงว่าที่มาของคนที่กำกับดูแลมันดี เห็นไหม เพราะฉะนั้นจะดูคนก็ต้องดูที่ผลงาน หลักสูตรแต่ละหลักสูตรบ่งบอกถึง ลายเซ็นในการทำงานของเรา ศักยภาพของเรา วันนี้เรากำลังมาขายว่าศักยภาพของเรามีเท่านี้ มีแบบนี้ ผมได้ฟังทุกหลักสูตรนะ อาตมาได้ฟังทุกหลักสูตร ก็ชื่นชมนะ ในการที่เราทุกคนได้มาพูดคุย ได้มา ปรึกษาหารือร่วมกัน หลักสูตรนี้ทำดีแล้ว หลักสูตรนี้ยังไม่ถึง ก็จะได้เป็นแนวทางสำหรับเราจะได้ทำงานให้เหมือนกับหลักสูตรที่เขาประสบความสำเร็จ นะ การที่จะประสบความสำเร็จได้ มันไม่ได้มีความบังเอิญ ถูกต้องไหม ไม่มีอะไรที่ ได้มาด้วยความ ทำอะไรแล้วมันได้ง่ายๆนะ ไม่มี มันต้องลงแรงทั้งสิ้นครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ประสบความสำเร็จคือต้องผ่านการลงแรง ลงมือและลงแรงทั้งสิ้นนะ และที่สำคัญเมื่อเช้าเนี่ยฟังจากท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเนี่ย ท่านบอกเลยว่าเราจำเป็นจะต้องตั้งเป้าหมายให้สูงเข้าไว้ และเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นั้นจะต้องสร้างสร้างเอฟเฟกต์โดยภาพรวมโดยส่วนใหญ่ แสดงว่าเป้าหมายนั้นวิธีการตั้งเป้าหมายคือต้องตั้งให้สูงเข้าไว้ พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยผมนึกไปถึงโอวาทปาติโมกข์ครับ หลักการของโอวาทปาติโมกข์เนี่ยพระพุทธเจ้าทรงตั้งไว้เนี่ย